นะครับแล้วกลุ่มของ Medical Tourism ที่คุณทำกิจการนี้อะไรเป็นจุดเด่นของธุรกิจครับ
ถ้าพูดถึงจุดเด่นของธุรกิจนะคะก็คือตัวชูโรงก็คือ
อืม
service ของประเทศไทย
อืม
แล้วก็ในการ service mind ของประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างของอเล็กเนี่ยก็คือเราไม่ได้ทำแค่ในประเทศไทยเราทำทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
ครับ อืม
แล้วก็อย่างเราผ่านการไป inspect ที่โรงพยาบาลที่มาเลเซียอย่างเงี้ยค่ะอย่าง Sunway Medical Center ที่นู่นอย่างเงี้ยค่ะก็คือใหญ่มาก
อืมอืม ครับ อืม
แล้วก็เราก็ผ่านการ inspect ที่เกาหลี แล้วก็
อา
ค่ะก็คือพอทุกที่แล้วก็คือเราจะเห็นทุกมุม
อืม
นะคะ facility ของเขา
คือเหมือนกับว่าเราไปรีวิวไปดูสถานที่ต่างๆเพื่อเอามาปรับใช้สำหรับธุรกิจของเราอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคือเขาต้องการให้บริษัทของเรา
อาเป็นยังไง อ๋อ
ไปโปรโมทหรือว่าไปทำตลาดให้ในประเทศนั้นๆเลย
อืม
ใช่ค่ะเหมือนมาเลเนี่ยก็คือเขาจ้างเราไปเลยส่วนตรงนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าในตลาดเกาหลี
อืม
ก็คือต้อง based on ก่อนว่า
อา
Asia Medicare Group เนี่ย
ครับ
เราเป็นบริษัทที่นำคนไข้จากทั่วโลกมารักษาที่เมืองไทยเลย
อืม นี่วัตถุประสงค์หลักเลยคือเราต้องการเอารายได้เข้ามาที่ประเทศไทยผ่านการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะใช่แล้วก็คือตอนเนี้ยค่ะก็คือเรามีใน17สาขาใน12ประเทศ
อา ครับ
ทั่วโลกแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็คือมี
อืม
strong point ในส่วนตรงเนี้ยที่ว่าถ้าย้อนกลับไปในส่วนของคำถาม
อืม อืม
ว่าพอเราไปเห็นประเทศมาเลประเทศอินเดียหรือประเทศเกาหลีแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จุดไหนก็คือ
อ๋อ
strong point ก็คืออันดับแรกก็คือที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าด้านการแพทย์ของเมืองไทยของเราเป็นที่ยอมรับอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาตรฐาน
อืม ครับ อืม
JCI อย่างเงี้ยค่ะ ประเทศเราถือว่าได้รับประมาณ50-60ที่เลย
อืม
ใช่ถ้าเทียบสมมุติว่าตอนนี้ของเราได้ประมาณJCI เนี่ย50-60ที่แต่ในประเทศกลุ่ม
ครับ
Gulf หรือว่า Middle East อย่างเงี้ยค่ะเขาได้ประมาณแบบ100-200ที่แต่ทำไมบุคคลเหล่านั้นในอ่าวอาหรับถึงมาบินมารักษาที่เมืองไทย
อืม กลุ่มอาหรับนี่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักหรือกลุ่มเป้าหมายใหญ่ของทาง Medical Tourism ของ Asia Medicare ไหมครับ
ถ้าพูดถึงก็คือไม่ได้แค่ของ Asia Medicare นะคะก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของประเทศเราเลย
อืม อ๋อ
ใช่ กำ